สวัสดีครับ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นครับ พอกันอีกมื้อนี้ครับมือฝนตกเนาะ ช่วงนี้เหมือนเป็นพายุเขาครับ แต่ว่า ฝนเอื่อนฝนหยุดนะครับหยุดช่วงเว้นช่วง คนก็มาเต็มครับ ป่าเก่านี่ละป่าที่พามามื้อนั้นครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาอีกคือเก่าครับ มาเบิ่งว่าเฮาสิมานบ่แต่ว่าเพิ่นได้กันอู้ผู้ละกะตาหน่อยกะตาหน่อยไปเลย ผมละมาสวยอีกคือเก่านั่นล่ะ อ่ะไปเบิ่งครับเทื่อมันหมานคือเก่าเนาะ โอเคครับ ครับผม นี่ กลางเรือนเลยครับ เอ้ยดอกกำลังสีงามเนาะ อ่าโอเคครับมื้อนี้เห็นดอกแรกดอกที่ใหญ่กว่าเก่ากว่ามื้อนั้น กาว่าคือสิหมานกว่าเก่าอยู่ ไปครับ เอ้ย นี่ครับนี่มันมาเดี๋ยวมันสิหมานสิหมาน ดอกใหญ่เลย อยู่ข้างกันครับ อ่ะ ไปครับไปหมานเอามื้อนี้หมานหมานหมาน โอ้ย นี่เดี๋ยวพี่น้อง เพิ่งเขาเจ้าครับ ดอกซ้ำนี่แหละนี่คือดอกใหญ่เพิ่นละนี่ เนาะ พี่น้อง โอ้จนเฒ่าแล้วครับ เพิ่งเขา เอาก็เอาเติมกันเนาะ ไปครับ อืมพี่น้อง เออมาเกิดอยู่ทางไหนเนาะ เพิ่งเขาเจ้าครับ อ่านี่คือเก่า ดอกขาวๆงาม ไปครับโอ้ยพี่น้อง นี่ อึ๊บเอ้ย นี่อีกแล้วครับ เพิ่งเขาเจ้าคือเก่า เฮ้ยพี่น้อง นี่ นี่ละแนวแสบ เนาะ เห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงอีตันนี่ยังแบบเพิ่นว่า แต่ว่าหายากแห้งครับเพราะว่ามันสีเดียวกันกับใบไม้เนาะ เอาเคลียร์อีกครับ แหมนี่ดิ อี นี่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  แนมเห็นเป็นหมู เดี๋ยวผมเคลียร์บางอีกคนครับ เพิ่งดินมาพี่น้อง เคลียร์แล้วมันถือมันหักเนาะ โอ้ย ดอกงามคือกันครับ <laughs> ไปครับ พี่น้อง เฮ็ดอีหยังเนี่ย คือขาวจังซี้ โอ้เห็ดเผิ่งข้าวเจ้าที่เราเก็บนั่นล่ะครับดอกน้อยๆนี่มันใหญ่ แต่ว่าเปื่อยแน่แล้วก็เก็บไปซะก่อนเนาะ เพราะว่า โอ้ย นี่เด้ นี่พี่น้อง อึบนี่ดอกน้อยเพิ่น โอ้ยหักหักตีนมันไว้ก่อน เถื่อเป็นเสืออีกดอกไม้เนาะ โอเคครับไป นี่พี่น้องคือสิพอมีคนมาทางพี่ครับ เบิ่งเด้อ อยู่กลางเดินบานเปิงเคิงเลย โอ้ดอกงามคัก เฮ้ยแต่ว่าเสียดายแต่มีดอกเดียวเนาะ ถ้ามีจักหลายๆดอกคือสิไข่แน่ไปครับ ย่างต่อ พี่น้อง พี่ เต๋ครับ โอ้ย ทีละ เต๋เนาะโอ้ขายาวครับ งามแฮง ไปครับไปหาอีก นี่เลยพี่น้อง นี่เพิ่นโผล่ขึ้นมาเนาะโอ้ย โอ้ โอเคครับไปดอกไม้นี่ ดอกงามงามโอ้ โอ้ยพี่น้อง เว้นระยะไกลแห้งเด้อ <laughs> จากดอกนั้นจนหอดดอกนี้ ย่างสองกิโลมันก็คือ ไปครับ คุณตาพี่น้อง อยู่ในกกตุ่มหมูก <laughs> โอ้น โอ้ย ย่างมากวางมาไกลพอพอพี่น้องเอ้ยมาพออยู่ทางเจ้าของเขามานี่แหละ ไปเถื่อพ่อได้แกงอีกครับ นี่พี่น้อง เอ้ยเพิ่ง เพิ่งเขาเจ้าครับ นี่เห็นมานี่ นี่เสื้อเฮ็ดครับ จักหน่อยเพิ่นก็ใหญ่ได้นี่ อีกจักสามสี่ชั่วโมงนี่ เนาะเอาไว้นี้แล้วครับ ให้ผู้โชคดีเนาะ นี่พี่น้อง นี่ ซ้ำนี่ก็เอาก่อน นี่ นี่ดอกหนึงอุ้ยอุ้ย นี่ก็ดอกหน่อยเก็บเลยเด้อพี่น้อง มันเห็นแล้วเนาะเสียดาย นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยเก็บแต่ตัวนี้เด้อโอ้ยว่าสิเก็บตัวนั้นว่าสิเหลือไว้เพิ่น เอาครับ เอามาหันเก็บอยู่พุ่นครับ มานี่มานี่เนาะเอา ขอเตอตัวนี้ นี่เหลือให้อยู่เด้อนี่พี่หลายหนึ่งพี่น้อง โอ้ย หลายคักหลายคัก
เอ้าพี่น้องยังนี่ อิหยังล่ะนี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใกล้ๆ เฮ้ยเห็ดปวกตาบใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่า ดอกใหญ่คักเนาะ โอ้ย
ดอกใหญ่คักบ่
อืม
โอ้ยพี่น้อง นี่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  ดอกนี่ดอกนี่ โอ้ยกำลังพ่น เห็นบ่นี่ โอ้ย คุณ ซ้ำกันซ้ำกันซ้ำกัน โอ้ยใหญ่หลาย เยี่ยม <laughs> อุ้ยอุ้ยนี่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  เอาเฮ็ดอิหยังล่ะนี่
เห็ดปวกกันเนี่ย
ปวกอยู่ปวกหยัง ปวกเทิงปวกฟ้านปวกตาบซ้ำบ่
อืม
โอ้ยพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้องอีกดอกหนึง กำลังงามกำลังงาม กำลังโผล่ อืม โอ้พี่น้อง นี่สองดอก กำลังโผล่ โอ้ย อึบ อึบโอ้ยโอ้ย ขางามๆเลย นี่พี่น้อง โอ้ย โอ้ยดอกดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ครับ เอา เอา อึบ โอ้ย คุณพี่น้องเอ้ย ตุ่มๆกำลังโผล่ ไปครับหาดอกไม้ ให้ปวกตามหน่อยครับ <laughs> อึ๊บ นาน เพิ่นออกมาน้อยนึงเนาะ
เดี๋ยวก็เอาจ้ะ
เหลือเขาเอา นี่ อึ๊บเออนี่ตัว อือโอ้เสียดายขาดิขาหัก นี่ อึ๊บเออ นี่ ดอกน้อยๆพี่น้องมัน เห็ดเห็ดปวก ตาบอยู่นี่มันเป็นแนวนี้ครับ เป็นแบบว่า โผล่มันน้อยๆพอแตกๆคือเห็ดโผนี่นะ นี่พี่น้อง อื้อโผล่ซ้ำนี่ก็ ต้องเก็บแล้วขั้นว่าสัน
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย ว่า เอ้ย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 
เก็บเห็ดปวกน้อย
เก็บเห็ดปวกหน่อยล่ะลูกเห็ดปวกตาบ ลูกหรือหลานหรือเหลนพุ่นน่ะคือ เออ ถ้าผลมาแบบนี้คืออยู่นี่ นี่ น้องว่าเฮ็ดหยังนี่ พี่น้องว่าเฮ็ดหยังผมว่ามันเฮ็ดละโงกอยู่ แต่ว่า เฮ็ดละโงกปกติมันสิเป็น มึงเด้อ สีทอง สีแดง สีเหลือง อันนี้มันออกจังไดล่ะนี่ อ่ะเก็บไปซะก่อนเนาะครับ เฮ้ยเห็ดไข่พี่น้อง อือ เห็ดไข่หรือเห็ดเผิงผมว่ามันเห็ดเผิงหลายกว่า อ่ะเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ โอ้ นี่ละของแท้ พี่อีกพี่น้อง พี่ เฮ็ดอิหยังบ่ฮู้ เก็บไว้ซะก่อน อึบ ดอกนี้เอาไว้ซะก่อนเนาะมันบ่ทันใหญ่
เดี๋ยว เขาเจ้าเขียนอยู่นี่เด้อต
เออ โอ้ยเปื่อย ได้ดอกเดียวพี่น้อง
ที่จะห้อยเหยียบบ่
โอ้ย นี่นี่ <laughs> เหยียบ โอ้ยเน่าบ่แม่นอันนี้บ่แม่น เออ โอ้นี่งามอยู่ โอ้
เกี่ยว
อืออ่าอู้
โอ้
ดอกน้อยๆแต่ขา อ่าสรุปยอดครับ สรุปยอดของมื้อนี้เนาะ อ่ามื้อนี้เฮาไปสองรอบครับ รอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะ อันนี้ เห็ดเผิงนกยูงครับ กับ เห็ดเผิงเขามั้งนี่ครับ แม่นบ่นี่ บัดนี้ก็เห็ดเผิง เห็ดเผิงหยังก็แม่ขาวๆนี่
เป็นข้าวสาร
ในข้าวสารมันจะสีขาวๆครับ อันนี้ก็เห็ดเผิงคือกันจักเผิงอีหยังนั่นนี่ กินแล้วแซ่บอยู่ครับกรอบๆเนาะ อันนี้เผิงลิ้นหมาครับ อ่ะก็นี่คือรอบเช้าครับ ส่วนรอบแรกเนาะรอบแรกก็จะมี เห็ดปวกตาบครับ เนาะ อันนี้ตอนเก็บเพิ่นบ่ทันบานครับมันมาฮอดเฮือนน่ะบานแล้ว นี่ขาตุ้มๆงามๆครับขาใหญ่ๆเนาะนี่เนาะอุ้ย คุณ พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมีเห็ดปวก อันนี้จักปวกอีหยังพี่น้อง ขึ้นมาแหน่นี่ปวกฟานบ่จักปวก อันนี้แต่ละดอกสองดอก แล้วก็นี่เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ใหญ่เนาะ ใหญ่คักส่ำฝ่ามือพุ่นเลยพี่น้อง มันบานเนาะ อันนี้เห็ดอิหยังก็แม่
ค่ะ
เห็ดข่าครับ หนึ่งจำแจ่ว มันอันนี้เดี๋ยวบัดนี้
เฮ็ดผงติ
เห็ดเผิงติ๋วว่าซั่นครับ นี่เนาะ ขางามๆอ่ะทีมนี้เห็ดข่าครับนี่ นี่น่าจะเป็นเห็ดไข่หน่อยๆเนาะ อ่าโอเคครับ สรุปยอดรวมของมื้อนี้เนาะก็สิพอได้แกงแหน่ตำป่นแหน่ครับ คือสิแล้วแลงอยู่ ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ สบายๆสไตล์หนึ่งต้นครับ